ศรีสะเกษแดนปราสาททอง
มาแล้วครับพี่น้อง
ของประเพณี
ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
มีสวนสติ
ครับ
เพลงดงลำดวน หลากล้วนวัฒนธรรม เลิศล้ำสามัคคี การแสดงโชว์นี้เพื่อตอบแทนแฟนๆพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษ ที่ให้ความรักความเมตตากับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง เราขอนำท่านเข้าสู่การแสดงโชว์ ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง การแสดงโชว์นี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้รวบรวมเอาเหล่าศิลปินลูกหลานของพี่น้องชาวศรีสะเกษมาขับร้องในโชว์โชว์นี้เพื่อตอบแทนคณะท่านเจ้าภาพจังหวัดศรีสะเกษ พี่น้องเอ๋ย ลำโดดหอมหวนเห่า อยู่จากเก่าบ่หายเหย ยามลมช่วยพัดปัด หอมห้าห้วยเห่า ปราสาทหอมอีกเป็นเขา เน่าอย่างตั้งตระงาน งามตระการเหลือล้น คนใดสาลือ ผ่านกายวันเว้นมือ บ่เคยเสื่อมมนต์ขลัง เสียงซ้อดังยังบันเลง กล่อมปิดเพลงอีสานไต มือนี้จังตกแต่งให้ นำมาโชว์ให้ได้มวน ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง ขอเชิญชวน มิตรหมอแก้แฟนไก่ไก่ ขอให้ได้มวนยิ่งเด้
ปังมากเลย
อ
เอาบ่
พี่น้องเอ๋ย
เอา
เอา
แฟนจะเป็นไหนอะบอเออ
พี่น้องเอ๋ย
ปังมากเลยอ่ะ <coughs> ปาดคน ปาด
เจ้ามาซะ
ทำไม ไม่ อยู่นี่แหละเราจะเราจะยืนอยู่นี่แหละ ปาดวันนี้รวบผมนะจ๊ะ สีดกับปากกูต้องอีผากมึง วุ่นวายน้ำปากกูเห็นยังเดี๋ยวนี้ อุ้ย ด่าอีนั่นลูกด่าอีนั่นอีนี่ไม่เกี่ยว ด่าอีนั่น
เสื้อแม่
เอาเสือกูตัว วุ่นวายยังเดี๋ยวนี้
มือนี่ก็เป็น มือนี่ก็เป็น
หูว่าเป็นหยัง
เป็นเม่นติ
เน็ตบ่ดี โหลดบ่ได้
มือนี่ไม่หน่อยเปิดไปเห็นจ้าจ้าเลย นอนกับผัวเพิ่น นอนอยู่น้ำกัน ไผกับไผพ่อ
ก็พอเอก ไม่ได้แล้วให้เงินเติมพร้อม พากันไปซะแล้ววะ
จะถึงบ้านแล้ว
จ้าเออเออหมด
ไป
ไปแล้วเนาะ
ไปนอนไปละ
เออไปแล้วเนาะ บ่ไปนอนหาจะไปนอนไสล่ะ <laughs> อยากไปน้ำมันบ่ล่ะ
ไปลูกไป
อยากไปน้ำก็บ่ได้ไปแล้ว
เสร็จพรุ่งนี้เราไปเลย น่ารักไหมคุณแม่ตัวจริง ครับ อยู่ที่ไหนอยู่
น้องบี
ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามน้อง
มันคือมือปืนค่ะ เป็นอย่างนี้
บ่ หัวไล่หน้าถามหา บ่ถาล่ำเรื่องนี้เขาจะแต่งหน้าก่อนแหม ล่ำงอปลา แม่ เอามันเป็นยังอ่ะ ปีนขึ้นเลยลูกปีนขึ้นเลย ปีนขึ้นเลย ปีนขึ้นเลยปีนขึ้นเลยนั่น แจ็คผู้ฆ่ายักษ์
เอาคนรีบเสีย
โหลดได้ปะ สุดยอด
เล็กมันเล็กมันงอ เล็กมัน โอ้มันกันนั่นกาว กาวเขาฉีดแล้วกัน คนข้างหน้ามันบ่
เอาปากก็เป็นจังสัน
กินก๋วยเตี๋ยวมา
ลูกปากมาเลย โอ้ย
โอ้ยกะจิซูมโพด
เบิ่งปากมันแหม
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
เอาบ่ได้ถามหาเนี่ยมาและค่ะมาและค่ะ
เอา ตั้งแต่นอนเช็คชื่อเนาะ สวัสดีค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ คุณครูคะ เรียนคือมาท่านไหนลงมา เด็กหญิงอันลวดเขางอค่ะ มันแบบบางคือขวดนี่เพราะว่า
มันเป็นลวดแข็งๆกันมา
เป็นโค้งมันเป็นโค้งชุด
หนูไม่ได้อ้วนนะคะ
เอาให้ดูเรียนคือมาท่านไหนลงมามีอยู่ตรงไหน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
รับก่อน เอาไปกันกันกันค่ะ ลงก่อน ว่าให้ดูเรียน ให้อุ๋งอิงกัน ไปย่อ
ไปไปไปลูกมา
ไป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 
วัฒนธรรมของไทยอีสานนี่อย่าทิมบอยเด้อ ห้อยโบราณเพิ่นสร้างไว้ให้เห็นผู้สัวลูกหลานเด้อพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
จ้าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เออเซอร์ไพรส์จ้า เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
กำลังใจอุ๋งอิงกันนะ สวัสดีปีใหม่ ขอบคุณค่ะ
อย่าให้อย่าให้สิ
รู้อ่ะอย่าให้ที่ลาอย่าให้ที่ลา
อย่าร้องสิเว้ย อย่าร้องสิ
เอเพิ่งมาน่ะ
ไม่เสียดนนะอย่าร้อง
คลิปแรกคอยได้แต่เมื่อไหร่คลิปแรกคอย
อย่าว่า
คลิปแรกคอย
ไปใส่ม้าคือหมอก็ได้คลิปแรก
ไปบ้านลุงโทนี่กับบอจู
ดีแล้วล่ะ ทายไปก็บอก
เด็ดบ่มี
เป็นยังไงมั่งเป็นยังไงมั่ง
บำรุงสมอง
เอาบ
แล้วก็อันนี้ กำลังใจจากลูก
เดี๋ยวบำรุงสมองใช่ไหมแบ่งให้เสียบี้กินหน่อยนะ
ทำไมจะได้สมอง ขอบคุณหลายๆเด้ออีหล่า
<coughs> อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ครับ
ฝากในบัตรจองตัวด้วยนะครับ
ครับผม